สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวกับตัวนี้เลย G-Brace Phone นะผมเป็นอุปกรณ์แปลงร่างของ GaoSilver's นะครับผม อ่า ตัวนี้ก็เป็นงานมือสองนะผม อุ้ย <laughs> อยู่ดีมีเสียงขึ้นมา อันนี้เป็น theme song นะผมของ gaoranger นะผมเป็นเพลงเปิดนะผม อ่ะทำไมอยู่ดีมันขึ้นมาล่ะ อ่ะเรามาดู ด้านหน้ากล่องนะผม ด้านหน้ากล่องจะเป็น G-Brace Phone นะผมในรูปแบบข้อมือนะผมที่ใส่เบสไว้อยู่นะครับผมแล้วก็เป็น GaoSilver's อ่าข้างบนก็จะเป็นหน้า GaoSilver's นะผม นี่กล่องจะสีซีดนะผม อันนี้ผมเป็นมือสองนะผม ได้มาเป็นมือสองงานกล่องนะผมนี่ ด้านข้างก็จะบอกนะผม จะมี G-Brace Phone มีสายรัดข้อมือนะครับผมมีคู่มือแล้วมี อ่าตัวกำไลนะครับผม ข้างหลังก็จะมีบอกลูกเล่นต่างๆนะผมว่ากดอะไรเป็นอะไรนะผม อ่า เราไปดูข้างในกันเลยนะครับผม <coughs> นี่ ดูสิครับเก่ามากๆกล่องเหลืองแล้วนะผมแตกหมดแล้วพลาสติกอ่ามีคู่มือด้วยนะผมของผมได้มี มีคู่มือด้วย คู่มือก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็จะมีบอกว่าอ่าเปิดยังไงนะผม มีใช้ถ่านกระดุมนะผมสาม สามก้อนอ่ามีที่คั่นถ่านนะดึงออกมา ก็บอกวิธีเล่นต่างๆนะผมอ่า หน้าเดียวนะผม เรามาประกอบกันเลยดีกว่าอึ๊บอ่า เอามาพับก่อนนี่นะผม ตัวพระเอกหลักของเรา G-Brace Phone นะผมนี่เป็นหน้าหมาป่าอย่างนี้เลย นี่นะผมนี่ถ่านกระดุมจะอยู่ตรงนี้นะผมสามก้อน อ่า อันนี้เป็นสายรัดข้อมือ จะมีตากาโอวูฟอยู่นะผมนี่ โอ้โห อืออ่าอันนี้ก็เป็นตัวแท่นนะผมไปยึดโทรศัพท์กับตัวข้อมือนะผม อ่าขอเปิดดูเลยแล้วกันว่าเขาใส่กันยังไง อ่านี่วางอย่างนี้เลย ปึ๊บ เขาบอกนะผมให้พลิก ด้านนี้นะผม น่าจะใช่แหละ นี่นะผม ด้านตันๆนะผม อ่า ด้านที่แบบสไลด์ลงมาอยู่ข้างบนนะผม แล้วก็ ปึ๊บ วางมาอย่างนี้ แท็บกาโออย่างนี้เหรอ ใช่ไหมเนี่ยไม่น่าใช่ละ อ๋อ ผิดผิดผิดอันนี้นะผมแท็บ แท็บตุ๊กแกนะผมตีนตุ๊กแกมาด้านนี้ปึ๊บ อันนี้ก็ดันมาอย่างนี้อ่าจะได้รูปร่างอย่างนี้นะผม นี่ อ่ะใส่ไปเลยแล้วกัน นี่นะผมปึ๊บใส่ข้อมือก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะผม แล้วก็เอา G-Brace Phone นะผมมาเสียบลงไป อย่างนี้ นี่นะผม อ่า ก็จะได้รูปร่างแบบนี้เลย นี่ G-Brace Phone นี่ สวยงาม อ่า เรามาดูลูกเล่นกันดีกว่านะผม เวลาแปลงร่าง อ่า ลูกเล่นแปลงร่างนะครับผม เวลาแปลงร่างของ GaoSilver's เขาก็จะหยิบ G-Brace Phone ขึ้นมานะผม อุ้ย ทำไมออกยากจัง อึ๊บ นี่นะผม แล้วก็เปิดมา ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ นี่ตรงกลางนะผมของ G-Brace Phone ก็จะเป็นหน้าของ Gao Wolf นะผม หน้าด้านหน้าตรงนะผม ส่วนตรง Gao Axis จะเป็น Gao Wolf หันข้างนะผมนี่ เห็นไหมเอ่ย อ่า เรามาลองแปลงร่างกันเลยนะครับผม อ่า จะมีไฟนะผมนี่ดูข้างหลัง ให้ดูด้านนี้แล้วกัน อีกสักที อ่า แล้วก็จะมีเสียงหมาป่าหอนนะครับผม อ่า ลูกเล่นก็เวลาจะติดต่อสื่อสารก็กดเลขอะไรก็ได้ครับ กดไปมั่วๆเลย แล้วก็กดตัวนี้ครับผม อ่า มันก็จะเป็นเสียงโทรศัพท์นะครับผม อ่า ส่วนถ้าจะส่งเมลก็ได้นะผม นี่ครับ กด กดไปเลย แล้วก็กดตัวเลขศูนย์นะครับผมจะมีจดหมายอยู่เห็นไหมครับ มีรูปจดหมาย แล้วก็กดตัว e enter นะผม มันก็จะเล่นวนที่เรากดไปเมื่อกี้นะผม อ่า แล้วเห็นไหมครับ ตรงที่ข้อมือ มันจะมี special code อยู่นะผม อ่า เดี๋ยวผมแกะออกมาจะได้ง่ายๆ นี่เห็นไหมครับ มันจะมี special code อยู่ อ่า เรามาเล่นโค้ดแรกกันเลยดีกว่า สอง หนึ่ง แปด enter อ่า อันนี้ก็จะเป็น theme song นะผม โอ พี ของ gaoranger นะผม อ่า ต่อไปนะครับผม สาม เจ็ด เก้า enter อ่า เรียกมอไซค์ของ Gao Wolf นะครับผม ของ GaoSilver's นะครับผม นี่ ต่อไปอันสุดท้าย หนึ่ง แปด สี่ คืออะไรอ่ะ เอาใหม่ เอ๊ะมันคือเสียงอะไร ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมอ่าเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับอืม อ่าแล้วลองกดตัวนี้ดูตัวนี้คือทำอะไร ตัวนี้ไม่มีอะไรนะผม อ่าไม่มีอะไรตัวจุดๆนี้ไม่มีอะไรนะผม ลูกเล่นก็มีประมาณนี้นะครับผมอ่าของ กาโอเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันชัดๆอีกทีนึงนะผมนี่ เห็นไหมครับผม อันนี้ก็จะเป็นเขี้ยวหมาป่านะผมตรงโทรศัพท์นี่ สวยงามมากครับผมนี่เวลาพับมา ปุ๊บหน้าหมาป่า นี่นะครับผม ไปแปลงร่างอีกสักที ฟึบ